กินให้เบ <Yes> ิดเนี่ยใครกินได้ไมีตรังวันให้เลยมันใครกิได้กไม่ต้มีรังวันให้มเ้ยมันโอ้นั่นเด้อใครจะได้รางวัลยอมบันียอมแพ้ยอมบ่ยอมแต่รางวัลอย่างเดียวไอ้รังวนเก่งอยู่แล้วจะคือว่าเนาะรับคุณยายเพิ่นกะเลี้ยงกับเป๋ากับนัมแล้วเนาะอ่าแต่ว่าเออวันจันทร์มองเห้นกับทางทีง่านในเด้อวันจันทร์อ่า บิบเงินน้อยเงินว่าพี่น้องเอ้ยเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยเหรมาแบ่งกันเนาะแบ่งเนาะมาแบ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะัแบ่งๆมีบ่เนาะเราจีบซื้อวัตจัดซื้อแต่กับบทเป็นย่างเนาะซื้อมากินนำกันได้สักซื้อมากินนำการนำการเนาะแมนแมนแมงเด้อพี่น้องเด้อเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ สองสามสี่ห้าเนะเป็นเงินจำนวนหาหาเศน้องเยเนาะเป็นเงินจำนวนหาเซนมอาให้กับบ่าวลาวก่อนเนาะเรื่องยังอันนี้ายังอันนี้น้ำทิ่น้ำใจเพิ่อกินน้ำใจกินน้ำใจคุณยัยใจดีให้บ่าวลาวหาเซนเลยติ2ล้านสี่คนแมนบอกแมนเนยเนาะโดยโดยผู้หาเศษเนาะ มีคนชิได้หน่อยไปแ้อันนี้บาราผูเดี้บ่อนใกล้ๆย่หนังนังใกล้บาราอยู Así, ่นะ,ะ้บประชันบนเทียงที่คอยขามเลยเนี่ยได้เดีวมเ่นข่ามเลเทียงคอยคอยเบิรงก้อนคอยเรนคอยลงชื่อไปนับในเบิรบอ อยู่กลางทุ่งแห่ทุ่งนา,งนาแล้วก็อยู่เข้มทางพี่น้องเอนะ๋ยเนาะแล้วก็ทั้งโดดเบาลาวเน่อถบัวจิตเน่มาหนี้จุดประสงค์มาหนี้บัจิตเองสิมาเอาของกินพี่น้องเด้อเอามาดขอพี่น้องเอลยมากับทางบ่อข้ามเพื่นสบายดีนะสบายดีสบายดี <c oughs> ให้บาา้านเป็นน้องชายเด้อพี่นอนะ้องเนาะน้องชายของบ่อข้ามเองน้องชายของบองัวจิต เออน้อแค่ของบะจิตรเนาะสิกินข้าวแล้วี่งลงเลยเนาะอกินข้าวกะเดี๋ยวอ่ามื้อนี้น่ะสิเอากับข้าวาหาที่ว่าทางอ่า่อูใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเลี้ยงอ่าเป็นเลี้ยงพี่น้องได้เนาะอ่ากเป็นน้จิ้น้ำใจเนาะอ่ารวมๆเลยนั่นแหละอ่าเป็นของทางไอแซมเนาะอ่าที่ว่าอ่าบ่จิตเองเนาะอ่ามา อ่า,าทางครอบครัวไอ้บุญเกิงน้องรอยเปิ้ลมานี่เนาะกัทางเอื้อตุกตาเนาะอะไรก็ไอ้เพื่อนนั่นแหละมอมหมายงานให้กับโปรจิตเองเป็นสะพานบุญมานี่ก็ได้ก็เลยเนาะอ่าคุณรักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมเนาะอ่าอย่าลืมซื้อขขาวซื้อน้ำเนักขาวมาให้กับทางทีมงานสูกันกินในเด้อเพื่อนแลกก็เป็นน้ำจินน้ำใจอ่าคุณรักผู้ใหญ่เพิ่นให้การน้ำเมืองน้ำมันน้ำพี่น้องเองยเนาะกั เดียวอ่าสีเอากับเขานี่แหละให้อ่าสู้กันกินกัมอบเงินอ่าทาน้ำจิตน้ำใจอ่าของทั้งไอ้เพื่อนแก็ทั้งงานมานี่เข้าชื่อเข่ามานะอยู่ในสองเซนนะสองเซนติเป็นเรื่องแนบเข้า เยอะมีเยอะดอกคุณมีมีเยอะดอกน้ำโอจิ๊กินอะไรเนาะซื้อมานี่เด้เป็นปิ่งเฮ้ยปิ่งเป็ดเนาะปิ่งเป็ดน้ำหนก่อนบ่ครับอืมฮึบอ่าปิ่งเป็ดเนาะกับเข่าเนาะอ่ากับเข่าน้ำเน่กินน้ำกันให้บุญเกืงอฟื้นบู่ยู่วันนี้ได้กินป้าแล้วเนาะอ่าบจิตบัดโบฮู้ใช่เ่าคุณ อาได้ลูกไม่ไม่นี่อ่ามีกินได้ไหมดที่กินกับผู้สิ้แล้วคนเคยกิดว่าเรายาคิดว่าเราไปไปกินข้าวแล้กันอ่ากินข้าวก่อนดอกเทียงบ่ายได้เลยอ่าบายได้เลยเนาะฮ่าฮ่าเพื่อนขักเล็บขีดเหล็กไม่แดงเนาะม่จากธรรมชาติอ่าซอย คนทุกคนยากแล้วยังเนาะมาเรียงทีมง,งานอีกมันน้ำจิตน้ำใจเพิ่วนคุ่นะคุณทางทีมงานพี่น้องเองเนาะพุณสวัสดีเนาะอ้าวสบายดีเด้อสบายดีสบายดีกินข้งงาวสบายทีน้ำกันได้มาหนีได้โอ้โหหยาดเกิดฮันเกิดขิงข้าวสามัคคีโอ้ อ่บุญปางมี่แท้มื้อนี้นั่นน่ะเนาะเนาะภาจิดเลี้ยงบ่โอ้ยเนาะค่ะผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละโออยู่ช่วยเรือคนทุกคนยากแล้วยังอ่ามีน้ําจิตน้ําใจเลี้ยงกับเขาทํางานอีกอยู่บ่อยู่โดยอ่าท่อกินนํากันเนาะกินยังเด้เนาะของกินนี่เนาะปเป็ดเนาะอ่าอยู่แกงกอกเนาะปเป็ดแกงกอกปกกอกมื้อนี้สิได้กินปเป็ดแกงกอกแม่น อ่าโบราณมาฮอดแกงกอกแรกบมได้กินปิ้งเป็ดนี่เมนบ่ฮอดได้เนาะมาบ่ฮอตมากายแกงกอกมันจะเป็นไปคือเซโนได้เนาะอ่ามาฮอดเซโนได้บมได้กินปิ้งไก่เพราะว่าบ่ฮอดได้พาดแลยอ่าเป็นสัญลักษณ์ของอาหารแต่ละท้องถิ่นเป็นอย่างไรอ่าลักษามชิบหายกับอีเพิบหนึ่งปิ้งไก่เพิ่นเนาะไก่รักษามชิบหายเปล่าวะแม่บุือกันได้ปิ้งไก่รักษามชิบหายกับเซโนนี่คืออย่างไรต่างกันต่างกันต่างกันอยอ่ามาสันน้ออ่าคนเราบ่ พร้อมเลยไดสถานการณ์ตอนนี้กินเถื่อนแล้วบาดจิตเองแม่เนาะไปไคือสถานการณ์ตอนนี้กินยังกดนะสถานการณ์ตอนนี้เนาะอยากกินข้าวเลมาๆกินน้ำกันเนาะปัดดปัดป้องมเนาะมันแชบบเนาะกินน้ำกันได้แล้วเนาะอนใ้นอ่นอนอ้านอ่อ่านอ่อ่น่าู่่น่าน่อ่นน่น่อนานนานนา บอกอ่าน้ำกันนี่เลยเนาะอกินเไม่ก <À> ินไ uh ่ได้หอกกินเถอะเลยจะอยะอะไรานแงกินเขากไม่ด้วิ่งปีดได้ดบกายเลยอไปแม่คบเนี่เอาะจงมอันฮเป็นยังไงเนาะ ไปเบิรงนูิมาแล้วนอกเอกใช่ดีไปตะเช่าจนค่ำมียู่บ่่ะมานอยู่บ่อะใช่สงก็ใส่ชงเมียอีกบ้านใส่นะใส่ชงเมียือคนพากินจักดีเนาะอุปกรณ์หาปลากมนเฮ้ยได้กุงกพี่ มาเบิ involved, Holmes, you know. wow. bit, ่งก้นนะคงกินไะมาเบิ่งก้นนะพี่มาพี่เจ้าเด็มาหามาหาคนได้บ่คิด่มาหาได้เนาะเอิ้นบัดให้อยากย่างปุ๊บกันใช่ไดเฮามาบ่เม็ดเฮาเด้อฮั่นลดื้มเนาะบัดนี้ื่อจีนนะแค่นั้นขออย่างเงินให้เลยบ่เอาเอาสวัสดีก่อน สบายดีสบายดีสบายดีพุ่นพุ่นสบายดีทั้งเพื่อนแน่พุ่นเออไอ้มันเกินควงเบ็ดบั่นดื่มนะ้วกว่ากันได้ยังไงบ่าวะบากว่าเอาเงินไหนไปซื้อให้บาทบอลปลาเออชื่อมาชิ้นละเอาละเนาะอยู่นี่ต้องเงินชื่อเอาเองเหมือนไงสบายดีสบายดีวัดสุขสุขคนพี่น้องเลยไอ้บุญเก่งกินข้าวน้ำกันได้มไ้มนี่อ่าพาลูกพาเต้ามากินน้ำกัน แล้วเอาเข่าติดใส่กุหลานจงว้มไปนั่นไปหาปลาบุมีอุปกรน้อใช่หรือทงเบืองลู่ห่านี่นูอย่างน้อมานีเบึงดู่แจ๊งเจ๊งแจ้งแจ้งเออปิ้งเป็ดที่น้องเอยนี้เด้อเข่าเข้าโยยยันวีมเน้อหวดหนึ่งเลย

มงกัน่จะีไงเนี่ยูานกินปลาน่หมเนี่ยทานกินปลาคือคือกบมาให้ยังบอกินสนปลาสันใสลานในปลาน้ัวสันกินปลาน้ัวที่ะยากบเอาลงมือได้ีปน่อไมือไดเอ้ามาๆๆพี่เร้สบายดีเื่อ

ิได้วก like, like ินเลานอไปินอยู่าานเด้อพี town, ่น re ้องเอ้ยมื้อนี้กินข้าวมพาได้มื town, ้อนี้ไดเนาะสิอ่าได้่วมงานกันเด้อมนีมันก็ดีใจแล้วเนาะทางเดนี่เนาะทางดเฮาเนาะอ่าได้กินข้าวมกันเด้อเางเนาะข้าวนะ u r i e i n n n e d มาเล่าให้ฟังจำแนงนะพ่อเลยพ่อเลยกินได้เลอยากพ่อแล้วอะนเราก็อบว่ากินหน่อยเอยจากไว้เนาะเอาชิวนีนี่แหละอาแล้วก็เทียงมากินเขาอยู่บ้านเพื่อนมาด่กันตอนกองการ ใส่เอิญมาเนาะขึนแบบดเนาะมันยังไ enfin, ่ได <to> ้คุยกรบ่างบ่มเมยังยังไ่้องมเพนเฮ็ดบัวเฮดวัอนี้เนาะหาปตาต้นปลาดีพนเชดตกเนาะตกเชงมื่อวานป่าพปลาพีน่าบ่อยากกินข้าวแล้วบ่เนาะ เหติผลบนเรือเบงใหมบงทางเบนเบืมาได้เี่องเด้เนาะยังดีที่ว่าเหิบตกไดเนาะเพว่ตวิ่อูแล้วคันคันพู้ใหญ่บนโมเรียงไม่นีใบสิทิากันไปกินขาเขาในเมืองเข้าในเมืองป่ะออกไปตลาดคนนี้แล้ว ต่ล um. ะมงซนมื่อนี่ยได้ซื้อเขามาทำนั่นเอปกติซื <t <t uh ้อมากินหันแปิดแล้วมันปิดแล้วหั่นตามาบ่เือดเยอะเลยก็เอบอปิดถูกท้มันเสียบ่กินหั่นนั่นแหละโอเค มาเลยมาเลยเออลุงมากินซีเ็นี่อเลยอนลยาเลยอาเลยมากินเนาะาเนาะไปกินเนเมียบว่าหรือว่าคือคือเราบ่เมีขลังกับีขลัน้ันกันี่ยอืมออมอนมมมมมอ ได้หลายเดือนแน่นอนคือนั่งโดยนี่เนื้อไก่หน่อยได้ไงบ้าไก่ไก่นี่ไงบอกขออนญ่ตคือคือเมียเบอจิตนี่กับโมเคยดอกนะแต่บอคนครเนี่ยเห็นกันะรออกมาแล้วที่แล้วเพราะว่านางเขามัอนไก่ใกล้แพทยกลหมอหนึงมาไปแล้วมันงทางเานี่มัน ก่เพศไก่หมบัดหนึ no. Mother, no? ่งมาเงินคเห็นแล้วบัดมันเป็นมาเขาได้ยากเนาะลดนล้างเนาะทางเขาจะได้จะได้เองเนี่ยเทยงทำยาแบบนี้เพไก่หมได้ยานเงินกรบุมีำเอยพี่บรอันหน ไปมีนู่ะไทุกงอยนะคนหคน้านองบนเลยไปพอพูดาเรามาเฮือนน้องเราเฮือนนางแดงมาแม่มาแม่ไทุกเลยวทำกัยังดีใจนะมาแม่ได้ข้ากินบัจอยงรถฮะขอบให้ับบกินบจะทำนี่ไปหนอบจานบอย่ากู้ข่อยู่น้ำมน้ำมาข่อย่มีกินง กักเลยพี่น้องเด้อไม่ละเลยวเราจะจะขอเริ่มทำถึงหมดตอนไม่หันั่งโดยอ่าไม่ไม่หันแน่นเราจะข้าวสารครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็หัวแล้วบุ้งแล้วก็บุ้งี่แก้แบบนี้ก็ห้แล้วนะมาเด้่มาเริ่มเนาะมาง่อนเขาสองเบาเพิ่งกะ ใไหนจะเ,เป็นมาเบี้ยมางานเป็นปลาทองไปเปนไปชาไหมือห้องือ้องือส่สสามากนี่เปลือกแล้วขาวอ่อนขะตอนนี้เนาะแกงเอาไว้ได้ปลาน่ะถ่ายกินเลนนี่แก่งปลาตัว,ว่าแกงปลาตัวเหมืนเนาะคือกบไหม่กินบอกิน กินเขาก็แก่หมดที่ปลากรอนเฮ้ยปลา่อเฮ้ยกินตางกินตอนร่างเลยรกินันต้เนไว้กับโกินอบนีเนาะแจอยกันมากแจอยลนกินนะถังไว้เนาะ มก็จ่อยนะเบอร์อื่นจะเบิดออะไรไมนมากว่ะแมงด้ยว่ะอุมกอดจอยเนายันเราบ่มีว่ะยันบ่มีบุ้มลูกใไงหนุนเบ่เห็นนี่มันมีผัวลูกไงให้ผัวมากเลยให้เงินเงินเพิ่มเงินพันเงาเป็นยังไงแล้วก็กินกินมันคือใส่แกงไหมเนาะที่มือไหมไหมหนูอยมันเด่นนะบุ้งคือจะเข้าไปฝายัง คือคือคือถ้ามีน้สแดีเนาะเนาะแง่งองดีเลเอามากินแข่งกันแม่โกม่แม่น้าแหนานี่อันเดียวกันตัวใดอันเดียวกันนนะถ้านแงงกินมันแง่งกว่านี้เนาะถ้าแง่งกินมันคนแบบเมมาเมนมา มันก็ใแกงไม่มันก็บุยากมันค่าข้าอยู่ล้ข่าเยย็นๆแบบกินมัน้องไรองไป็ยังบัดยามแดงเมันมีอักแงงนะคือพีพักมีใจแขงไหมนเมืองนะย่านแบบเวลามันถูกทุมห้อนมันถูกแล้วคินมันจิมเม้น์นนี่นไมเนาะนี่บุเบนออกเขาลเนาะคือมาบอกเขามาจะคือะ เดี๋ยวว่อมันจะเหือดซืมาบ้นเลยเขาจะอ่อนเนาะอ่อนนบองหมนงงันเนี่ยสองงันงามแบบนี้เ่าโลนี่บ้างั้นเย็นพันเลยได้่นี้บ้างั้นต่อโลเขาเนาะเขาแเออไปกินใเบิดนเ่นไงอะไรกินได้มีร้านขายมนี ไปกินรำวันให้มันาเดิมไปยิรวันยอมเหมือนยอมแพ้ยอมบ่แต่รงวัลอย่างเดียว่งอยู่แล้วกินเยนเเนาะครนำรังรงวันอ่าไออกก่อนไ้รงวัล้แท้เหมือเดิมเลย

คำว่าสิมีทั้งวันให้นี่สิมีคนมาหุ่มอยู่บ่นี่เนาะแถวนี้เลยเนายับเข้าวได้แม่น่ะน้ำข้าแลด้เออพอเรื่องวันหมักคือนยังไงตีหมักคือนยังไงเอาช่วงนี้มันกอบโกยแน่นะเริ่มวไปกอบโกยมาได้ไรกอบเข่าบอกเลยว่าสิกอบโกยเข่ามาหรือว่าคนกอบคนกอบเนี้ยใส่เกินหนามาเรื่อยในเดือนนี้เนาะมกรอบมาปันไหนได้เบ็ดเงินเดือดน้ำมันเลย คนกรอบเนาะโอแมนอยู่ในส่วงกรอบโกยเนาะอยู่ในส่วงคนกรอบส่วงคนกรอบเอาไ่ได้ส่งเอาละฮดมันมีรถบิโกอยู่ยอมงอมเมื่อวานเจอซีเวิร์สถอดแพ่ยังเห็นอยู่มันเต็มกระสอบอยู่เขึอนอยู่จังตี่ผ่าได้ได้แต่ผ่าเนี่ยเต็มกระสอบอยู่เฮ้ยสวยเลยบอสเอาเคยส่งเคยส่งน่ะเต็มผ่าอยู่นะเพราะมันเถิดขั้มนี่แหละ

มาแบ่งกันนะปันเนาะมาแบ่งกันป็นอยนางไรเนาะแบ่งๆๆมีบ่เนาะเชื่อวาดับจัซื้ออะไรกับผมเป็นยังซื้อมากินนำกันเด้ักซื้อมากินนำกาเนาะอกินกันนี่เนาะแมนๆงเดเนาะหน่งสองสา้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้เนาะ เป็นเงินจำนวนหาหาเพี่น้องเอลยเนาะเป็นเงินจำนวนหาเซียนมาให้กับบ่าวเล่าก่อนเนาะเรื่องยังอันนี่ขายนี้กันนี้น้ำใจเพิ่มอ๋อขึนน้ำใจขึ้นน้ำใจคุณยายใจดีมาให้บ่าวเลาหาเซียนเลยตีสองล้านสี่คนแม่นบอกเมนเลยเนาะโดยโดยอ่าคุณหาเซีนเนาะอ่าขยัน มีคนสิได้หน่อยไปแล้นี่อันนี้บาราผูเดียวบ่อนใกล้ๆใกลย่ันังนั่งใกล้บาราอยู่นะบวปชังิงที่คอยขามเลยเน่าอย่างเงี้ยขามเลดงคอยบ่งก้อนคอยลงชื่อไปน้ำในบ่งก่อนไปนบ่เป็นยังบ่เป็นยังสี่้าอายังยังกอนตายเ้ยบรดาบดาหาเชน บิ่งบๆเบิ่งแลพวคนจะได้สมูบอ่ได้ยี่บอนี่้คจะได้เลืนหมูไปจังสเป็นห็วกรอบซะไอยู่ในส่วนกรอบโอ้ยเน่เนาะแขน่รอดไปเดไปอดไปอ่าเซน่น้่วนเจ้าของนี่เอา2งเซนกับพ่อไี่องเอ็นี่ดี โอ้ยไปชื่อน้ำในแล้วเออคือได้สองแสนใช่ไซํำกันซํำกันได้ซำกันได้ซํำกันเป็นเบาโยกเบี่ยงเคือไตงเบีโยกกาำลังเ่าว่าช่วงกอบโกยอยู่นี่ก็สมีเนาะได้กระโม่กด้วยระไปเอปนต่อทุนไปอีกเนาะเมนต่อทุนไปอีกพี่น้องเลยได้ถึงมาทางนี้ยือสามอน้วเบายกจะได้ขึ้นมาลายมืออยื้ออะไรเนาะเลมือนึ่งมือละเอนมา

มาเรื่องเพิ่นนงจ้างกับส่วนหนึ่งินน้ำหเป็นน้ำจีนน้ำใจกับส่วนหนึ่งคือก็คือเป็นให้น้ำใจเนาะเป็นน้ำจินน้ำใจให้ทีมงานเ่นกัให้มีกำลังใจเห็เวียนะเนาะนเเนาะเนาะเนานาะะเยาะเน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 าเนอะเน่ะเนาะเาะนเนาะเาะเนาะเนาเนาะเนาะาเนานแเนาะเนนาหเาะนาเนนนเเนานเนเเนาะนเเนาะนา ว่าให้เงินทุนก็แมนอะไ<น>ะสำหรับบาลลาวก็ไ,ได้ไปเห็นอย่างดอกเติมน้ำมันอย่างเดียวไอ้น,น,น่อันนี้บบ <c oughs> ีคักเบิดเบิดแตร่ราน้นี้แหล <c oughs> <c oughs> ะทานอหละอขอโมขกกใจทางบาคิดพระน้ำเนาะจะเป็นสะพานบุญให้ะไได้เอาเงินมาเหมาบให้เนาะทางบาวลาวก็ให้ทางบาคิดเพิ่มด้วยดีมีแหงกัน,น,น,นสุขภาพ็งแรงแลยก็ให้ยอดยื้อปังๆเนาะรับผู้ใหญ่หลังเข้ามาอสู้ๆป็นกำลังใจกันเนาะ าผมยังเนี้ยใช่ป่าววะก็ผมกขอบใจนะเอื้อเฟินแล้วก็ทั้งเงินไอเอแล้วก็ไอแซมเนาะไอทุกพี่น้องไนเนาะที่ว่าเอาเงินจำนวนนี้มาให้ทีมงานแล้วก็ช่วยทั้งครอบครัวไอมันเกิงเนาะนะที่ว่าในวันนี้ก็ขผมุกขอบใจทั้งเอื้อทั้งไอทั้งลายๆขอให้งดีมีแห้งเนาะอาจจะจากเบอร์ใครใส่เจ็บ ทำภารกิจหลายอย่างพอให้เดินรุ่งเรืองขอบใจทั้งบอจิตเนาะมีเป็นสะพานบุญโตจากเพื่อนนีดที่นี่พี่น้องเนาะผมขอบใจทลายเแต่บอกแล้วก็ยังเดินกันได้เนาะเอา๋อเลยเนาะขอบใจเลยทุกเลยจ้ะไอแอนหน่อยหน่อยเลยจ้ะเซ็มมืดวะเลยกับบอจิตน้ำเนาะขอบุกขอบใจได้หลายพอเจอก็บอกว่าผมเป็นอ๋าตาชาตุชาตุเนาะอ่ะเป็นสิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ จบคลิปแล้วและคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวเมือม่อไนเมื่อไหนเข้ามาใหม่เนาะโดยเดี๋ยวเบิ่งกันนี่แหละมีแต่ว่าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนะาะฮะว่าสิเป็นจังได๋เนาะแม่นอ่าต่อไปอ่าทางจเจ้าเองเนาะฮะสีใดบรรยากาศติดติดสีใเบิ่งได้ดชมติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเบางทีแบบเฮาอาจจะมีงานร่วมกันอีกนะเนาะอยากอยากเลื่อยอยู่ได้ล่ะเนาะอยากให้มีเรื่อยอยู่โดยก็แม่นอยากให้มีเรื่อย ยังไงมีแบบนี้เรื่อยๆอยู่แมนใช่ปะมีแบบนี้เรื่อยๆดุดุอยู่เนาะแขกเยอกเนาะแมนสายสั้นพี่น้องเอยสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคุนในรายเด้อโปรดปุ่มย้ายเอฟซีทูซานเด้อเนาะเอาเอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวค้า่าสบายดีสบายดีสบายดีเออเด้อเด้อ